ครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมของค่าย Isuzu นะครับรหัสรุ่นของเขานะครับผมเป็น Isuzu Mu X นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Navigator และก็ ดี วี ดี ด้วยครับผมส่วนปีนะครับผมเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมอย่างสวยเลยคันนี้เป็นสีขาวนะครับผมราคาค่าตัวตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคาเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมรับรถไปใช้ได้เลยนะครับอ่าอย่าลืมครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในของเจ้า Mu X คันนี้นะครับผมจะสวยงามอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับผมของเจ้า Isuzu Mu X เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับผมอย่างสวยนะครับเป็นสีขาวนะครับผมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมติดฟิล์มขนาดหน้าเต็ม สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ติดกันสาดให้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหด้านท้ายก็สวยๆนะครับ นี่ไฟเบรกดวงที่สามมีให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมคันนี้สวยงามลงตัวนะครับผมโดยรวมแล้วก็น่าใช้สุดๆนะครับผมสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมของค่าย Isuzu นะครับผมเอามาเริ่มจากไฟหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟ daytime ข้างล่างนะครับ <laughs> แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมกระจังหน้าแล้วก็โครเมียมนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยโลโก้โครเมียมสวยๆนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็เราขัดสีสวีวันให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับเนื้อสีรถคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับผมไม่เคยจมน้ำนะและไม่มีการกลับไมล์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเดิมๆทุกอย่างนะครับเราเก็บสีเล็กๆน้อยๆเองครับผมเอามาดูแม็กและยางครับผมเป็น Bridgestone นะครับผมคันนี้ก็คือยางก็เพิ่งคือจริงๆแล้วยางก็ หนาอยู่นะก็ใช้งานได้นานๆได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับรถทางไกลได้สบายนะครับผมคันนี้ นี่ครับอันนี้คือล้อแม็กเดิมๆนะจากโรงงานนะครับเอามาดูกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ แล้วก็บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานมือจับโครเมียมนะครับจะไปดูภายในนิดนึงครับนี่ <coughs> ภายในเขาจะคุมโทนนะครับผมสีดำแล้วก็ตัดด้วยเบาะเป็นสีครีมนะครับผมเป็นสีเบจนั่นเองนี่ครับผมออโต้นะครับผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคันนี้ต้องบอกก่อนนี่อันนี้หน้าจอเขาจะเปลี่ยนมาใหม่ครับผมเจ้าเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะ นี่ครับอันนี้ก็คือให้ดูโดยรวมนะครับผมสวยงาม ด้านพื้นล่างเราเก็บความสะอาดให้เรียบร้อยขัดสีสวีวันให้เรียบร้อยเลยอ่ะดูด้านบนนะครับผมนี่ด้านบนเป็น ดี วี ดี นะครับผม ดี วี ดี นะพร้อมเลยพร้อมใช้เลยนะครับผมแล้วก็มี จี พี เอส ด้วยนะครับผม Navigator นั่นเองนะครับอันนี้คือโดยรวมของภายในฝั่งโดยผู้โดยสารด้านข้างและก็คนขับนะครับเอามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับผมนี่แถวที่สองนะครับ นี่ครับเห็นชัดเลยอันนี้ก็คือหน้าจอนะครับผมเปิดให้ดูแล้วก็เล่นเล่นได้ตามปกตินะแอร์ด้านบนหลังคาก็ใช้งานได้ตามปกติเลยครับ นี่อันนี้ก็คือโดยรวมของ ด้านในนะครับผมสวยงามลงตัวนะก็คือเราเก็บความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่พื้นสวยงามเลยเดิมๆครับผม มาดูด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังก็คือไฟเบรกเราขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกตัวที่สามก็ใช้งานได้ตามปกตินะ แล้วก็ด้านท้ายก็คือจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเปิดดูด้านด้านในนิดนึงนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นอ่ะเดี๋ยวลืมลืม ลืมที่ใส่วางนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวใส่ให้ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพับเบาะได้นะครับผมเห็นไหมครับ เป็นพับเบาะด้านหลังก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือวางของที่ยาวๆได้ได้เลยนะครับผมรถเจ็ดที่นั่งเบาะหลังเขาพับราบอยู่แล้วนะครับผมไม่ห้อยนะครับไม่แขวนนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับผมว่า Isuzu Mu X คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับปี สองพันสิบห้า นะครับผมต้องย้ำก่อน อ่ะคันนี้นะครับผมดูเลขไมล์ก่อนเลยอยู่ที่ สองแสน กับอีก แปดพัน กว่ากิโลนะครับผมถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับคันนี้นี่ครับ ก็คือพวงมาลัยก็เดิมๆทุกอย่างนะครับ นี่เจ้าเดิมเขารักษาได้ดีมากเลยนะครับผมบอกเลยเลยคันนี้ แล้วก็เบาะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมฝั่งคนขับนะครับนี่โดยรวมคันนี้นะน่าใช้มากเลยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนที่มองหานะครับผมแล้วก็งบไม่เยอะ ชอบรถเจ็ดที่นั่ง แล้วก็ชอบรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมผ่อนไม่แพงหรือว่าซื้อสดก็ตัดได้เลยนะครับผมพร้อมรับเล่มไปได้เลยนะอ่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้เป็นพิเศษนะครับผมก็ทักหาส่วนตัวผมได้เลยนะครับ หรือว่าโทรหา ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับ ท้ายคลิปผมมีรายละเอียดราคาการผ่อนดาวของคันนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ